หนูชื่อเด็กชายณัฐพล สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัฒนา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยุพา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริพรใจทอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาเกษร วันนี้จะมาแสดงน้ำ
พี่เขาจะมาแสดงว่า แสดงแค่แสดงโชว์นะคะ กับน้ำมหัศจรรย์นะคะ ดูนะดูนะพี่เขาทำอะไร ดูมันมีน้ำตั้งสี่แก้วนั่นน่ะในกระมังน่ะ มีน้ำเขียวๆ มีน้ำสีแดงๆ แนะนำอุปกรณ์ก่อนมีอะไรบ้างน่ะ
มีน้ำร้อนกับน้ำเย็นแล้วก็สีผสมอาหาร
ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
ปิดแก้ว
เอาดูไว้เผื่อไปทำเองที่บ้านเผื่อไปเล่นที่บ้านนะคะ เดี๋ยวตอบคำถามไม่ได้นะ ไม่ได้ของรางวัลนะ เอาดูนะเขาจะเอากระดาษออกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดหรือไม่เกิดน้ำก็หกออกไปเยอะแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นน้ำสีเขียวๆมันเป็นยังไงคะ น้ำขาวบนเขียวตื่นเต้นไหมคะ ว้าวนะคะ นักเรียนเห็นไหมเขียวๆมันไม่ลงมาหาขาวๆเห็นไหมคะ มันเกิดการแยกชั้นกันเห็นไหมคะ เห็นไหม ข้างล่างมีสีเขียวไหม เอาดูนะคะ อันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะดึงกระดาษออกแล้ว แก้วนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เป็นสีอะไรหมดเลย เอาแก้วออกมาวางให้น้องดูหน่อยเดียวนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เทน้ำออกนิดนึงค่ะ มันล้นค่ะ มันล้น พอเอามาวางไว้ นักเรียนดูความแตกต่างระหว่างสองแก้วนี้นะคะ เกิดอะไรมันแตกต่างกันไหมคะ ได้ครูปานี้อธิบายเนาะ
นักเรียนเห็นสองแก้วนี้ไหมคะ แก้วนี้เกิดการอะไรคะลูก แยกเป็นที่จริงมันจะต้องชัดเจนกว่านี้ มันเกิดจาก ความแตกต่างของอุณหภูมิทั้งสองนะคะ อันหนึ่งอันที่ลอยตัวเนี่ยเป็นน้ำร้อนน้ำร้อนลอย ความหนาแน่นมันจะน้อยกว่ามันจะลอยอยู่ด้านบน ส่วนน้ำเย็นมันหนักกว่า มีความหนาแน่นมากกว่าก็ลอยอยู่ด้านล่างนะคะ มันก็เลยเกิดการแยกชั้นแบบนี้ที่จริงมันต้องชัดเจนกว่านี้ แต่ทีนี้ เราปล่อยให้น้ำมัน เย็น จนอุณหภูมิมันเกือบเท่ากันนะคะเดี๋ยวพออุณหภูมิเท่ากันน้ำก็จะกลายเป็นสีเดียวกันแบบนี้ อันนี้ก็คือน้ำเย็นกับน้ำเย็นนะคะ อุณหภูมิมันเท่ากันมันก็เลยผสมกันนะคะ ถาม ปออะไรดีถามปออะไรดีคะ
ป.6
ใครลูก ถามอรวรรณ อรวรรณตอบได้ไหมยืนขึ้นลูกยืนขึ้นตอบได้ไหมคะ ลองอธิบาย เหมือนเมื่อกี้นี้สิว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ใครตอบได้ ได้รับรางวัลนะคะ มีไหมคะ น้องยกมือมาลูกมาลูกหนูอนุบาลใช่ไหมคะ อนุบาลเก่งอีกแล้ว ไอ้หนูจะตอบใช่ไหม น่า
ไป ไป สิ ไปสิ ผมไม่ได้นะ
อุณหภูมิต่างกัน อุณหภูมิต่างกัน น้ำมันก็เลยแยกชั้น
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะไปรับของรางวัลทางด้านโน้นนะคะ